สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีใจเมตตากับช่องน้องเด็กพิการทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทีนี้เราก็มาดูปลากันเลยนะครับผมลำดับที่หนึ่งก็เป็นเพศเมีย Marble Dot นะครับผมลายวัวสวยๆนะครับผมตัวนี้เพศเมียนะครับความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้ว สวยๆคึกๆ dot สวยๆนะครับผมตัวนี้อ้วนเท่าไหร่ครับผม
ราคา100 บาทครับผม
ครับผม100 บาทสวยๆจัดไปครับผมทีนี้ก็มาถึงลำดับที่2นะครับผม ลำดับที่2ก็เป็น Marble Dot นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเพศเมียความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.1 นิ้วนะครับผมตัวนี้ก็คึกๆสวยๆนะครับผมเหมาะเป็นแม่พันธุ์อ้วนตัวนี้เท่าไหร่ครับอ้วน
ราคา100 บาทครับผม
ครับผมจัดไปครับผม100 บาทสวยๆ ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่3นะครับผม ลำดับที่3ก็เป็น Multicolor นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้เพศผู้คึกๆเครื่องใหญ่ๆตัวนี้จัดไปเท่าไหร่ครับอ้วน
ราคา100 บาทครับผม
ครับผม100 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่4นะครับผมลำดับที่4ก็เป็นลูกยักษ์นะครับผมแคนดี้ตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นิ้วนะครับผมตัวนี้สวยๆนะครับผมเครื่อง กระโดงหางแช่น้ำสวยๆตะเกียบครบตัวนี้ปล่อยอยู่ที่อะไรครับอ้วน
ราคา120 บาทครับผม
ครับผมจัดไปครับสวยๆ120 บาทถูกๆครับ ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่5นะครับผมลำดับที่5ก็เป็นปลากัดยักษ์นะครับผม ตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณเกือบ2 นิ้วแล้วครับผม ตัวนี้กระโดงหางชายน้ำตัดเฉียงสวยแล้วครับผมตะเกียบครบตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา120 บาทครับผม
ครับผมจัดไปถูกๆครับผม120 บาท ครับผมนี้ก็มาถึงลำดับที่6นะครับผมลำดับที่6ก็เป็นกาแล็กซี่แดงมุกทองนะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้กระโดงสวยๆหางเป็นดาวเลยนะครับผมชายน้ำตัดเฉียงมาสวย แล้วก็ตะเกียบครบเลยนะครับผมตัวนี้ วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา150 บาทครับผม
ครับผมสวยๆคึกๆเครื่องสวยๆหางเป็นสตาร์เป็นดาวสวยๆตัวนี้150 บาทครับผม ทีนี้ก็มาถึงลำดับที่7นะครับผมลำดับที่7ก็เป็น Black Mamba Star Tail นะครับผมตัวนี้เป็นเพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นดอทเป็นดอกสวยๆตัดกับดำครับนะครับผม กระโดงหางหางนี่เป็นสตาร์สวยๆนะครับผมชายน้ำก็ตัดเฉียงมาสวยตะเกียบครบตัวนี้สวยๆนะครับผมอ้วนครับตอนนี้ปล่อยที่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
ราคา150 บาทครับผม
ครับผมเป็นดอกเป็นดอกคึกๆสวยๆ150 บาทครับผมนี้ก็มาถึงลำดับที่8นะครับผม ลำดับที่8ก็เป็นซองหางคอกละอองดาวครับผมตัวนี้เพศผู้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1.4 นิ้วนะครับผม ตัวนี้สองหางคึกคึกสวยๆนะครับผมพอกลางเต็มวงและสวยๆนะครับผมบินดอกเป็นดอกสลับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ สวยๆนะครับผม ตัวนี้อ้วนปล่อยอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับผม
คือ400 บาทครับผม
ครับผมคึกคึกกลางสวยๆ400 บาทครับผม